สวย มา ที่เกิดเดิม นี่แหละ <laughs> เคาะเข้าเคาะเข้า เคาะเข้าเพื่อน ไหนวะ เออ ว้าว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 
Flash out!
ไป หมดยังงูมันเนี่ย สวย <laughs> คลิปนี้เรามาอยู่กับปืน SMG สี่สิบห้า กันนะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็น SMG ที่ยิงนิ่งตั้งแต่เกิดเลยนะเพื่อนๆกระบอกนี้นะครับ คิดเนี่ยใช้ของแต่งที่ไม่ได้บวก recoil สักเท่าไหร่เลยนะครับ หลักๆเนี่ยคิดจะใช้ของแต่งเพิ่มความคล่องตัวซะมากกว่า แล้วก็บวก hip fire นั่นเองนะครับ เรามาดูของแต่งที่คิดใช้ในวันนี้กันนะครับ ขั้นแรกเนี่ยคิดใส่ฐานรอง dot ตัวนี้นะครับ แล้วก็ลองใช้เป็น dot แดงตัวนี้กันดูบ้างละกันนะในคลิปนี้นะครับ ส่วนท้ายปืนเนี่ยคิดจะใช้เป็นท้ายตัดตัวนี้เลยนะ เพิ่มความคล่องตัวยกไวแล้วก็ช่วย hip fire มาด้วยนะครับ แต่ว่ามันจะลด control เยอะหน่อยนะครับ แต่ว่าปืนนี้เนี่ยเดิมๆมันก็ยิงนิ่งอยู่แล้วนะครับ rear grip เนี่ยคิดจะใช้เป็น rear grip ตัว balance นะครับ แล้วก็มันจะใส่ฐานได้ด้วยนะตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่เป็นฐานเนี่ยตัวบวก balance มาอีกทีหนึ่งนะครับ magazine ใส่ไปเลยครับเพื่อนๆ mag สี่สิบ นัดนะครับ แล้วก็ใส่ตัวยางดึงให้มันด้วยนะครับ พวกแผ่นแปะต่างๆเนี่ยคิดจะใช้เป็นแผ่นแปะบวก hip fire ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ใส่เลเซอร์ให้มันด้วยนะครับบาเรลคิดใช้เป็นบาเรลตัวนี้นะครับ ช่วยในการเพิ่มระยะยิง Bullet Velocity กระสุนเดินทางเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ช่วยคุมปืน ยกไว แล้วก็ยิงเสถียรขึ้นนะครับ จับหน้าเนี่ยหรือว่า foregrip เนี่ยคิดจะใช้เป็นตัวนี้นะครับ มันจะช่วย hip fire แล้วก็ช่วยคุมปืนมานิดนึงนะครับ ปลายปืนเนี่ยคิดจะลองใช้เป็นเก็บเสียงดูบ้างนะเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับ ใช้เป็นเก็บเสียงตัวนี้นะเพื่อนๆเพราะว่ามันเพิ่มระยะยิงด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยในการคุมปืนมาด้วยนะครับ แต่ว่ามันจะหนักนิดนึง แต่ว่าปืนเนี่ยความคล่องตัวมันมีอยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับของแต่ง SMG สี่สิบห้า ของคิดในวันนี้นะครับ SMG สี่สิบห้า ของคิดในวันนี้ได้ calibrate ให้มันด้วยนะครับ แล้วก็การจูนของคิดในวันนี้เนี่ยคิดจะจูนไปทาง movement ซะมากกว่านะในวันนี้นะครับ ไม่ได้จูนไปทาง extra control นะครับ ก็ลองเล่นแบบนี้ดูบ้างนะครับ ปืนเนี่ยมันนิ่งๆอยู่แล้วนะเดิมๆนะครับบาเรลเนี่ยคิดจะจูนไปทางซ้ายสุดด้านบนนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยคิดจะเอาค่าความเร็วกระสุนมานั่นเองนะครับ ส่วน foregrip เนี่ยคิดจะซ้ายสุดทั้งหมดเลยนะครับ เอาค่าความคล่องตัวนั่นเองนะครับ rear grip เช่นกันนะครับซ้ายสุดทั้งสองค่าเลยนะครับ แล้วก็สต็อกก็จะเป็นซ้ายสุดเหมือนกันนะครับ ก็ได้ค่า movement มาประมาณนี้นะครับปืนมันยิงนิ่งอยู่แล้วก็ลองจูนแบบนี้เล่นๆดูแล้วกันนะครับ stat ของปืนที่ได้เนี่ยก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ส่วน recoil ของปืนที่ได้เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ดูเหมือนมันจะดีดสูงใช่ไหมเพื่อนๆ แต่ว่าปืนเนี่ยมันลั่นช้าอยู่แล้วคุมง่ายๆอยู่แล้วนะครับกระบอกนี้นะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนอยากเอา loadout ของคิดไปเล่นเนี่ยคิดจะแปะไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Delta Force ไม่ว่าจะบน พี ซี หรือในมือถือ ขอแนะนำ Richmanshop No หนึ่ง เรื่องการเติมเกม ถูกกว่าเติมเองเข้าไวผ่อนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และยังมีเกมชั้นนำให้เลือกอีกมากมาย เติมบนเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุดถึง สิบ เดือน เติมผ่านไลน์มีทีมงานคอยดูแลจะปัญหาหรือโปรไหนๆก็ไม่ต้องกังวล เติมเกมราคาถูกเข้าไวผ่อนได้มีเงินคืนต้องที่ Richmanshop ต้องจัดละ โอ้ my god รถฝั่งนี้ออกไม่ได้
Watch out for the flash!
โอ้โหจบละ เออตายทีพี่อ่ะ
Flashing drone out!
ไป อืมไหน ไป มา โอ้ ไม่หมดไม่ไหว เอาอีกเอาอีกเอาอีกที่เกิดเดิม นี่ไหน <laughs> ไป มา เคาะเข้าเคาะเข้า เคาะเข้าเพื่อน มาอีก มาอีก มาเยอะมาเยอะ สวย มาอีก ไหนวะ งู โอ้ยเยอะเยอะเยอะ เออ อ่า <laughs> ไอ้ปะ หมอบมาถึงก็หมอบกันเลย เออ อุ้ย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  นี่นะมาดิ อุ้ยเหี้ยละออกนอกโซน จุดเกิดเราใช้คุ้มจัดอะตรงนั้น
Come out and face the music! Found them!
โอ้โหโว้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  หนึ่งหนึ่ง
Enemy located!
ใกล้ สวย สวย ว้าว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 
Flush out!
สวย หมดยังงูมันเนี่ย สวย <laughs> มันบุกเข้าไซต์กันหมดแล้วดิ ตัวตรงนี้ จะหมดแล้วครับ สวย
Tracking enemy!
ขวา
Hostiles detected!
สวย มาดิ
Found them!
มาดิ ไหวปะ อยู่บนตัวตายมาดิ มิก มีก็มา อ่า <laughs> สุดจัดเขาลูกนี้ นี่เลย โดนไหมไม่รู้นะ นี่แน่ สวย โอ้โหเยอะเยอะเยอะตรงนี้เยอะเลยมากันเยอะเลย อุ้ย หลังเข้า
Enjoy the light show!
สวย ไปไหนวะ นี่แน่ <laughs> หาตัวจับยาก โอ้ มีคนวิ่งตามหลัง โอโน่ หมดแล้วนะตรงนี้
Come out and face the music! Hostiles detected!
สองคนชิด โอ้โหรถถัง ไม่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  <laughs> เข้ามายัดเลย เจ็บจัง โอ้โห อ๋อมีคนเนียนอยู่นี่เฮียละ โอ้ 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 ยังอยู่อีกอะตัวเนี้ย
Enemy located!
ตายทีเพื่อน แบงค์ริฟเฟอร์ นี่ไง มันต้องวางเกิดไว้แถวเนี้ย นาคาโนะ โอ้น่าจะแพ้แล้วครับ เรียบร้อย แต่ก็ได้มันอยู่ โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับปืน SMG สี่สิบห้า นะ เป็นปืนที่ยิงระยะกลางได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าระยะใกล้เนี่ยไม่ค่อยโหดเท่า เอส เอ็ม จี กระบอกอื่นนะครับ จับเอามาแต่งเล่นแบบเน้นความคล่องตัวแบบนี้เนี่ยก็เล่นสนุกไปอีกแบบนะครับเพื่อนๆ ส่วนยอด kill ที่คิดทำได้ในเกมนี้นะครับ เก็บไปทั้งหมด เจ็ดสิบสาม kill กันเลยนะเพื่อนๆก็ได้ที่หนึ่งมาฝากกันด้วยนะครับสำหรับปืน SMG สี่สิบห้า นะครับ ส่วนตัวคิดว่ามันก็ยังพอเล่นได้อยู่นะเพื่อนๆระยะกลางเนี่ยยิงได้ดีเลยนะครับ ก็ลองไปแต่งเล่นกันดูละกันนะครับ